เจอกันอีกแล้วป้าสวมาแล้วนะ วันนี้พามาเดินตลาดนัดกับสาวสมใจ สาวสมใจจ้า วันนี้เดินตลาดนัดเมืองฟินของจังหวัดตัมเปเร่เราจะไปดูกันว่าตลาดนัด
จ้า ค่ะ
เขามีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยสาวใจ
ค่ะ
แล้ว โอเค เรามาดูกันตลาดนัดเขามีอะไรกันบ้างสาวใจ รีวิวหน่อย
ไม่เยอะมาก มีผักตามฤดูกาลนั่นแหละ
มีผักตามฤดูกาลคนสวยเร็ว รีวิวให้ดูหน่อยวันนี้
นี่อะไรผักชีลาว
โอ้ยอันนี้
ต้นหอมแครอท
ต้นหอม ต้นหอมน่ากินเปล่า มีไม่แพงนะราคาเขาอันนี้ กำละ3 ยูโรเฮ้ย โย มีทุกอย่างมะเขือเทศคล้ายๆบ้านเรา อันนี้ถั่วแห้ละแหน่ไม่รู้ใครชอบกินมั่ง5 บาท ว่า5 บาท ลิตรละ5 บาท ก็มีผักเหมือนบ้านเรา อันนี้เป็นมัคคารีสาวใจ อันนี้เป็นอะไรกะหล่ำ
กลางสลัด
เป็นบวบฝรั่งซูกินี มีสารพัด
สตรอเบอรี่
เหมือนบ้านเรา อุ้ยสตรอเบอรี่แดงเลยค่ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ลิตรเท่าไหร่ ลิตรละ6 บาท สตรอเบอรี่จ้า สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่มีไวน์ด้วย ไวน์สตรอเบอรี่จ้า อันนี้มีดอกไม้
อันนี้ดอกไม้
ดอกไม้จ้า ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆสวยงาม
ดอกดาวเรืองไงเจ๊ดาวเรืองดอกใหญ่ใหญ่
จ้า ดอกไม้อันสวยงามจ้า อุ้ยนี่ดอกอะไรสาวใจสวยจังเลย
ดอกบานชื่นเนี่ย
ฮะ ดอกบานชื่นเหรอไม่ใช่มั้ง
ดอก
สีเหลืองๆดอกอะไร
บานชื่นเหมือนบ้านเรา
เหรอ ดอกอะไรโอ้ยงามอย่างงามเลย นี่สีเหลืองๆเนี่ยโอ้โหดูสิ
ดอกไอเนี่ยมันคล้ายๆดอกไอ้นั่นน่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
แก่นตะวัน
ดูดิ
เนี่ยเดี๋ยวดูดาวเรืองอ่ะ
เนี่ย
ดอกใหญ่ ดาวเรืองสีขาว
นี่ดาวเรือง ดาวเรืองก็ยังมีเลยนะ ดาวเรืองเหมือนบ้านเรา อันนี้เป็นดอกไม้บ้านเขา
ดาวเรืองที่เรา
ดอกไม้ สวยๆจ้า ดอกไม้ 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 โอ้ยอันนั้นห้อยระยะที่บ้านเราปลูกเรายังไม่ออกดอกเลยอ่ะ ดูดิ นี่ อันนี้ก็เป็นตลาดผักผลไม้นี่แหละ
เยอะ
เขาขายกัน
เชอรี่ก็มีไปฝั่งข้างในดิไปฝั่งข้างในเจ๊
ผักผลไม้ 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 ผักผลไม้จ้า ดอกไม้
มันฝรั่งมันฝรั่งใหม่
ดอกไม้ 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 ดอกไม้เนี่ย ดอกไม้งามๆ ดอกไม้สวยมากเลย อุ้ยดอกอะไรเนี่ยสาวใจดูสิสีม่วงสวยมากเลยในใจ
ไม่รู้ดอกอะไรอ่ะ
ใจดอกอะไรวะ สิสวยมากเลยอ่ะ
ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไร
อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ สาวใจเราไปเดินไปทางดูผลไม้กันดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูผลไม้ด้านนู้นเลย ผลไม้สาวใจจะกินถั่วเหรอ ซื้อถั่ว
กินถั่ว
อะ
นี่ดอกกุหลาบสีแดงนี่
อุ้ยดอกอะไรอ่ะ ดอกอะไรอ่ะ สีแดงสวย ดูดิ
สวยเนาะ
สวยมากเลยอ่ะ ดูสิ นี่อ่ะตลาดบรรยากาศตลาดบ้านเขา
ตลาดนัด
ตลาดนัด เหมือนตลาดนัดบ้านเราเลย
ตลาดนัด ตลาดนัดผลไม้
อุ้ยนี่เหมือนตลาดนัดบ้านค่อยแหละ ตลาดนัดจอแจ มีเสื้อผ้าขาย มีอะไรขาย มี หลายอย่างเลย ดูสิ อันนี้อุ้ย มีบลูเบอรี่จ้าบลูเบอรี่ลูกใหญ่ๆเลย เท่าไหร่เนี่ย2 กิโล25 บาท2 กิโล25 ยูโร สวยมากเลย น่ากินอ่ะสาวใจเนี่ยทานละแหน่สาวใจ สาวใจอันนี้2 อัน 10
อัน10
เออ2 อัน 10เนี่ยสตรอเบอรี่สดๆเลย
ตั้งดูแพตตี้
สตรอเบอรี่สดๆเลยจ้า โอ้โห หน้าร้อนนี่กินกันไปเลยสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ แล้วก็
เชอรี่
เชอรี่ กินกันไปโลด ถูกๆ ไม่แพงจ้ากินกันถูกๆ
ไปดูร้านจักสานฝั่งนู้น
เออ เนี่ย มีทุกร้านไม่ต้องกลัว กินกันไปเลย
ไปดูจักสานนะ
กินกันให้ กินกันให้กระหน่ำไปเลย อันนี้ตลาดผลไม้ผลไม้ก็จะเยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเยอะ ดูสิสตรอเบอรี่สดสดแดงแดง ใหม่ๆ แกะกล่อง กินกันเลยครับ อันนู้นเดี๋ยวเราไปดูเครื่องจักสานมีเครื่องจักสานขายเหมือนบ้านเราด้วยนะ ดูดิ ดูดิ เครื่องจักสานน่ะ
ตะกร้านะใบเบลอเลยเจ๊ไรเก็บเห็ด
ตะกร้าตะกร้าตะกร้าอุ้ยมีหมา หมาน้อย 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 น่ารัก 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 อันนี้ตะกร้าเขาเอาไว้ใส่ฟืนนะ ตะกร้าเนี้ย
ดูบ้านน้อยเนี่ย
ไม่ใช่ถูกนะ ตะกร้าอันเนี้ยขายใบหนึ่งต้อง55
ดูแล้วนะ
ยูโรเนี่ย คิดดูเด็ก55 ยูโรเลยนะ เนี่ย55 ยูโรเขาเอาไว้ใส่ฟืน ไว้ใส่ของที่บ้านพักร้อนอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้
ใส่เมอร์กิอะไรอย่างเงี้ย มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหมือนบ้านเราเครื่องจักสานอันนี้นะครับ Finnish flag ครับ Finnish flag ครับธงชาติฟินิกจ้า
ธงชาติ
ธงชาติฟินแลนด์
เดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดเดี๋ยวต้องตะกร้าค่ะ
นี่อันนี้โอ้โหใหญ่โตมโหฬารเครื่องสาน ใหญ่มากเลย นี่ร้านเขา ด้านหลังเป็นไส้กรอก ไส้กรอกดำใช่ป่ะสาวใจไปยืนหน่อยดิ โอ้โหนี่รีวิวหน่อยไส้กรอกดำคือยังไง คืออะไรไส้กรอกดำคืออะไร
ไม่รู้เรียกอะไรเขาเรียกอะไร
ไส้กรอกดำ
มุสตามะกะระ
ใช่ มุตตะมะคลาก็คือไส้กรอกดำอร่อยเขาเวลาเขาทำอ่ะเขาจะทำเหมือนไส้กรอกบ้านเราแหละไส้กรอกอีสานอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาใส่เลือด
อร่อย ใช่
เขาก็เลยเรียกเป็นไส้กรอกดำ
อร่อย หนูชอบกิน
ใส่ข้าวใส่เลือดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นอันนี้มันเป็น
หนูชอบกิน
ขึ้นชื่อของเมืองตัมเปเร่เลยนะ ฮอทดอกอันเนี้ย คนฟินเขาเรียกมุตตะมัคคลา แต่ถ้าเราก็ต้องบอกว่าไส้กรอกดำคือใส่เลือดอะ ใส่เลือดใส่เลือด อะไรประมาณนี้เป็นไส้กรอกที่ขึ้นชื่อของเมืองตัมปาเล่เลยยี่ห้อดัง อันนี้ก็คือบรรยากาศของตลาดนัดตลาดนัดตลาดนัดสาวใจเดินไปนู้นดีกว่าไปดูมีอะไร
ใครมา
เร็วสาวใจรีวิวหน่อยอะไรเนี่ยสาวใจโหนี่ตะกร้า
ตะกร้านี่ไง
ตะกร้าจากสารสาวใจดูดิเอายกมาสักใบดิ
มีเก็บเห็ดเหรอ
เออเนี่ยอันนี้ค่อยมีเนี่ยของแม่ย่าเนี่ยที่บ้านมี2 ใบเลย
ตะกร้าเก็บเห็ด
แข็งแรงตะกร้าไปเก็บเห็ดได้
ขวดด้วย
เครื่องจักสานนะ โอ้ในแปรงเอาไปถูพื้นขัดพื้นขัดไอ้ระเบียงบ้านอะไรอย่างเงี้ยขัดเตลัด
นี่
เนี่ย
เนี่ยเจ้าของ
เจ้าของน่ารักป่ะ เจ้าของอยู่ด้านหลังสาวใจ
ตัวตะกี้นี่แหละมันที่มันวิ่งเลย
เออ โหมันวิ่งดุงดิ้งดุงดิ้งดุงดิ้งอาจารย์นี่เขาให้ทำอะไรวะไอ้ไม้อย่างเงี้ยไม่เคยรู้
ไม่รู้อะนะ
ตีแมงวันนะป่ะ
บ้าไม่วันที่ไหนมันจะเป็นตัวจุใหญ่ขนาดนั้น
เออ โอ้ ไว้ตีแมงวันนะป่ะ
ไม่ใช่เอาไว้พัดฟืนหรือเปล่า
ไว้พัดวีพัดวีสาวใจ
พัดฟืนให้มัน
เอาสาวใจไปดูที่ทางนู้นมีอะไรเร็ว
ทางนี้เป็นร้านกาแฟ
โหร้อนก็ร้อนวันนี้30 องศาร้อนกันระเบิดระเบ้อไปเลย30 องศาก็เท่ากับบ้านเราเกือบ40 องศาจะตายแล้วเมื่อวาน 33 องศา
เฮ้ยแต่บ้านเรามันก็ไม่ได้ร้อนแบบไหม้อย่างนี้
เกือ บไหม้
ที่เนี่ยมัน
เกือบไหม้เกือบไหม้อันนี้เป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟร้านกาแฟตรงตลาดนัด
อะไร มีเสื้อผ้าหน้าร้อนด้วย
กาแฟก็ไม่แพงนะอันเนี้ย
เสื้อผ้าหน้าร้อน
เคยมานั่งกินอยู่ กาแฟก็ไม่แพงหรอกขนมเค้กเขาก็มีแบบ ไม่ได้เยอะมากอะนะก็คือเขาขายตลาดนัดอะเป็นรถเข็นไม่ใช่รถเข็นนะใจเขาเรียกรถอะไรวะ สาวใจ
รถอะไรรถ
อันนี้เขาเรียกรถอะไรวะ รถที่เขาขายมาตั้งขายเหมือนบ้านเราอะแต่บ้านเรารถมันก็จะเป็น
รถเหมือนเปิดท้ายอ่ะ
จะเปิดท้ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่นี้เขาเป็นเหมือนตู้นะตู้คอนเทนเนอร์นะเขามาตั้ง
เนี่ยเสื้อผ้าหน้าร้อนก็มีนะ
อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเสื้อผ้าหน้าใส่เสื้อผ้าหน้าผม โอ้โหสาวใจอันนี้งามงามนี่
เอาหมวกเจ๊น่ะ
นะ งามงามเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย ขายเหมือนบ้านเราเนี่ยขายของใส่มาจากบ้านเราอะเสื้อผ้าหน้าร้อน
เสื้อผ้าหน้าร้อนเสื้อผ้าหน้าฝน ขนมปังก็มีนะ
นี่ชุดนอน ชุดนอนหน้าใส่เด้อสาวใจใส่อยู่กับบ้านเนี่ย อันนี้เป็นขนมปัง เบเกอรี่ของเขาเป็นรถเบเกอรี่ของเขาเนี่ยเขาขายเบเกอรี่ ราคาก็ไม่แพงอันหนึ่งก็ ประมาณ2 ยูโรอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็2 อัน2 ยูโรอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ เรามาสายแล้วสาวใจโน้เรามาเที่ยงแล้ว
ไม่ประมาณนี้แหละมีประมาณนี้
เออ ไม่เพราะเรามาเที่ยงแล้วไอ้ของมันก็เลยไม่ค่อยเยอะแล้วเพราะว่ามันตลาดมันปิดบ่าย 2
เออเห็นเขาเก็บกันยุ่งเยี่ยมยุ่งเยี่ยม
ตลาดมันปิดบ่าย 2มันก็
เอาแสดงว่าเขาเปิดแต่เช้าใช่ไหม
ใช่ ใช่เขาเปิดแต่เช้าตลาดเนี้ยเขาเปิดแต่เช้าอันนี้ชมบรรยากาศตลาดนัดกันแค่นี้นะเดี๋ยวจะพาไปดูร้านไทยจ้าที่ขายของไทยเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยที่ร้านไทยเราเดินไปไปกันเลยสาวใจ
จ้า
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อร้านไทย มาจ้า ร้านขายของไทยในเมืองตัมเปเร่นะอันนี้เป็นร้านน้องคิดเจ้าของชื่อน้องคิด
ไทยไทยไป
ร้านไทยไทยบายคุณคิด
ไป
จ้าในเมืองตัมเปเร่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยว่ามีของไทยอะไรจากบ้านเรามาขายบ้างมีหนุ่มเดินมาด้วย สาวใจ
ผู้บ่าว
เข้าไปเลยอันนี้มีอะไรมีหนังสืออันนี้หนังสือไทยซัวหมี่
ไทยสั่วหมี่ ไทยฟินแลนด์
ไทยฟินแลนด์นะอันนี้ใครสนใจเรียนภาษาฟินซื้อ
ของชาติไทย
หาซื้อได้เลยจากร้านน้องคิดนี่อันนี้ก็เป็นของที่มาจากบ้านเราแหละ
นางรำ วิ
น้องคิดก็สั่งมาจากบ้านเรา
โลห้า
มีทุกอย่างเหมือนกัน
นี่ ไหนนี่อะไร
มีให้จับจ่ายใช้สอยกันทุกอย่างเหมือนกันอันนี้เป็น อาหารยอดนิยม มาม่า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 ทั้งหลายจะเป็นของโคเรียเป็นของไทยโดยเฉพาะยี่ห้อมาม่าเนี่ย
เกาหลี
มีทุกที่เราจะได้เจอทุกที่
เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปกิน
ทุกสิ่งสัตว์ อันนี้ก็คือกระเทียม กระเทียมถ้าใครเป็นเดคูล่าก็จะกลัวนะกระเทียมเนี่ยจะไม่ชอบจะไม่ถูกกันอันนี้ก็เป็นนี่
กลัว โอ้ย
ยูโรคัสตาร์ด เค้กยูโรคัสตาร์ดเค้ก อันนี้อะไรสาวใจ
ไหน
อันนี้อะไรวุ้นเส้น
ไม่ใช่
วุ้นเส้นไม่ใช่ได้ไงตาสนแดงเนี่ยสนแดงนี่มาถึงบ้านเราเลยมาถึงนี้เลยอันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรอุ้ยอันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวต้องซื้อนี่
เออวุ้นเส้น เขียวเหลือง
ไอ้ใจเพราะว่า เด็กน้อยมันชอบนี่ เส้นก๋วยเตี๋ยว สีเหลืองด้วยเนี่ยเพิ่งเห็นมันทำอะไรล่ะทำมาจากฟักทองเหรอ ทำไมสีมันเหลืองจังห่อเท่าไหร่น้องคิด เบนห่อเท่าไหร่เบน
อ๋อแล้วยู50ค่ะนี่เขาผสมเขาใส่ขมิ้นอันนี้ยู50ค่ะ
บาท50 บาท 50
ฮะยู 50 เออเดี๋ยวพี่จะเอาวันนี้เพราะว่า
อันนี้เขามาลดราคา อันนี้เขาบอกเขาใส่ขมิ้นมันก็เลย
ใส่ขมิ้นบ่
น่ากินดี
เหลือง
น่ากินดีสาวใจ
อืม
สาวใจ
400 กรัม
สาวใจนี่มีอะไรมั่งสาวใจมาดู
ดูเลยดูเลยนี่
โอ้ยนี่มีอะไรนี่อะไรข้าวต้มมัด
อาหารของแช่แข็งข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด
มีข้าวต้มมัด
อยากชื่อเป็นภาษาเกาหลีไหมข้าวต้มมัด
แล้วก็มี <laughs> แล้วนี่อะไรวะ อันนี้อะไรไอติมไอติมมาจากบ้านเรามั้งเนี่ยไอติม
อะไรอ่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงนี่
ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นกล่องยังไม่เคยลองเลยข้าวเหนียวมะม่วงเป็นกล่องนี่มีแต่เราทำกินเอง
นี่นี่นี่
นี้อันนี้ครกกระบากสากกระเบือก็มีนะดูดิอันเบลอเลยใหญ่มากเลย
ใหญ่ๆเห็นไหมใหญ่มากเลย
ครกน้อยก็มีครกน้อยเป็นครกหินเนี่ย
ของ
มีทุกอย่างอันนี้เป็นอาหารแช่แข็งมาจากบ้านเรา มีทุกอย่างเหมือนกัน ลูกชิ้น
เดี๋ยวจะเอาลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นเอาอันนี้ลูกชิ้นปลาป่ะ
ใช่
นี่เอาลูกชิ้นปลามาถุงนึง
เดี๋ยวหนูจะเอาลูกชิ้นปลานั้น
เออลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาอันนี้ลูกชิ้นปลายาวๆใช่ไหม
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
เออเออเออเดี๋ยวเอาลูกชิ้นปลานี้ดีกว่าเพราะไปใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่วันตันอร่อยนี่
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่เย็นเดี๋ยวมันจะละลาย
อ่ะ ฮะ เดี๋ยวมันจะละลายใช่ป่ะเออเดี๋ยวเอาถุงนี่อย่าลืมเตือนเฮ้ย
เดี๋ยวหนูก็จะเอาลูกชิ้นปลาเหมือนกัน
อันนี้
นี่หนูก็จะเอาอันนี้ด้วย
ลูกชิ้นปลา อันนี้เป็นเครื่องในไก่ อันนี้เป็นไก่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 วู
เอาหัวเป้าก่อน
อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นที่ลวกก๋วยเตี๋ยวมีด้วยเห็นเปล่าลวกก๋วยเตี๋ยวตะกร้อสุกี้
นี่
โอ้โห อันนี้ของขาดไม่ได้กระติบใส่ข้าวเหนียว อันนี้อะไรสาวใจ ของแช่แข็งทั้งหลายหมูยอ
กระทะนี่ไหม
หอยจ้อ มีหมูยอ มีหอยจ้อ มีกุ้งแช่แข็ง มีซึ้งด้วยนะ เนี่ย คนไทยเราก็ขาดไม่ได้ซึ้งก็ทำขนม
คนไทยหรือคน
ต้องมีไว้นึ่งอะไรกันทุกบ้านเลย
ไทยหรือคนอะไรก็ ขายไม่ได้ถ้าเขาอยาก
ขาดไม่ได้ อันนี้เป็นของแช่แข็งพวกปูอัดอะไร กุ้ง กุ้ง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 แกงแกง
หม้อแจ่วร้อนก็มีนะ
ฮะ อันนี้กระทะเนี่ยกระทะโอ้โหกระทะนี่น่าต้มสุกี้นะ
โอ้อันนี้เตาไอ้นี่ไงเนี่ย
เตาปิ้งย่างใช่ไหม
บาร์บีคิวนี่ไง
เออเตาบาร์บีคิวปิ้งย่างใช่ป่ะสาวใจ
ใช่ อยากได้
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็ของแช่แข็ง
อันนี้ลดราคา oyster meat หอยนางรม
30%
30%ด้วย อันนี้
ลำไส้ใหญ่
อันนี้ก็ลดราคา
หมี
โอเค มีของลดราคา
กุ้ง อันนี้ของทะเลนะนี่ของทะเล
มีกุ้ง มี หมู มีอะไร หลายอย่างเลยอ่ะ ของแช่แข็งที่มาจากบ้านเราเนี่ย โดยเฉพาะของทะเล เพราะที่นี่ของทะเลจะหาซื้อยาก ส่วนมากก็จะเป็นร้านไทย ร้านเอเชียอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีของพวกนี้มาเยอะหน่อยนึง แต่ถ้าเป็นในซูเปอร์มันก็จะน้อยหน่อยไง อันนี้เป็นหอยแมงภู่ ปลาทู
หอยแครง
หอยแครง
ปลาหมึก
ปลาหมึก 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 ปลาหมึก
อันนี้ปลาส้มแน่ๆเลยเนี่ย
ถุงละ9ถุงละ9ยูโรใช่ไหม9ยูโรเออข้าว9ยูโรก็ไม่แพงอ่ะ
ปูหน้าบ้านเฮ้าตัวนี้
ใช่ไหม
ปลาหลดก็มีเจ๊
อันนี้เป็นปลาหมึก เป็นกุ้ง เป็นปลาหมึก แช่แข็ง ปลาหมึกแช่แข็ง
หอย ปูนาก็มีนะ
ฮะ
ปูนา
ปูอันนี้เป็นเครื่องส้มตำ
อันนี้เครื่องส้มตำ
ปลาส้ม
ปลาส้ม อันนี้ปลาไหลเหรอ ทำไมจำ
ปลาส้มใช่ไหมปลาส้มปลาส้มอันนี้ปลาไหลเหรอปลาไหล
อันนี้ปลา ไหล
โอ้ยอันนี้พุงปลาแซลมอนใช่ไหม
ไม่รู้
เนี่ยพุงปลาแซลมอน
ไม่รู้จัก
พุงปลาแซลมอนไงเนี่ยพุงปลาแซลมอนที่เราเอาไปทำแต่แดดเดียวกันเนี่ยอร่อยนะเนี่ย
เหรอ
เออ เนี่ยพุงปลาแซลมอนเอาไปต้มยำตำอะไรนี่ไงพุงปลา
อืม
แซลมอนกิโลเท่าไหร่ไอ้ใจถุงเท่าไหร่ดูดิ
ไม่รู้สิ
โลละ5เหรอ ถุงละกิโล ถุงละโลกว่าก็ตกเท่าไหร่ตก เนี่ยใจ
อืม
ไม่ถึง10 ยูหรอกเนี่ย
ปลาหลดก็มีนะเจ๊
ฮะ
ปลาหลด
ปลาหลด
ปลาหลดอันนี้ปลาอะไร
มีทุกอย่างเลย
นี่ปลานิล
มีทุกอย่างอันนี้ปลานิล ปลานิลปลานิลปลานิล
ซอส ผัก
ซอสอันนี้เป็นผักที่มาจากบ้านเราสาวใจเปิดดิผักอะไรบ้าง
เห็ดเข็ม
ใช่มีพวกเห็ดต่างๆเต้าหู้
เห็ดเข็มทอง
แล้วก็ผักคะน้ากวางตุ้ง
อันนี้เขาเรียกกวางตุ้งอะไรนะ
กวางตุ้งกวางตุ้งเขียวอะไรพวกนี้มีหมดเลยผักชี ผักชี อันนี้ผักบุ้งกระชาย
ไม่ใช่เอาผักชี
ใช่เอากระชายให้แพ็คดึงใจอันนี้กระชาย กระชาย
เขียนไว้เขียนไว้เด้อบอกเขีย่นบ่หูราคา
ใช กระชายค่ะตะไคร้หน่อไม้หน่อไม้มีหมดเลยมีกระชายมีข่าตะไคร้หน่อไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่บอกลูกค้า
มีของไทยอ่ะที่มันจำเป็นอ่ะใบชะพูก็มีเด้อเนี่ยใบชะพู ใบชะพู
นี่ใบกะเพรานี่เจ้
ใบชะพูก็ม
ใบกะเพราโหระพา
ีเนี่ยพวกใบที่กินกับเมี่ยงน่ะเขาเรียกอะไรใบไผ่ผักไผ่เหรอ
ฝั่งนี้
ผักไผ่ผักแพรว
ผักไผ่ผักแพรใบยะนาง
เขาเรียกผักแพรวเรียกผักไผ่
ใบยะนางมีหมดเลย
ผักแพรว
อันนี้ก็คือผักบุ้ง
คนไทยเขาเอิ้นผักไผ่ผักไผ่บ่เออแม่น
เนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราจะเอากระชายเพราะกระชายที่บ้านหมด
ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอารีวิวไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา
อันนี้
กะเพรานี่อุ้ยหอมเลยเวลา
กะเพรา กะเพราหัวละพา
โหระพากะเพราใบหอมแดง
ข่าตะไคร้
เขือ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
นี่มะละกอมาดูมะละกอถั่ว
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเด้อค่ะ
มาที่เนี่ยของได้ครบทุกอย่าง
มาที่นี่จับจ่ายใช้สอยได้ของครบทุกขาดทุกอย่างเลยน้อง ร้านของน้องคิดเขา ร้านไทยไทยบายคุณคิดมีดีลิเวอรี่ด้วยนะมีส่งด้วยในเขตตัมเปเร่เนี่ยเขาส่งน้องคิดเขาขับรถเองแล้วของร้านเก่งเขาทำได้ทุกอย่างอ่ะ
เดลิเวอรี่
เขา ทำเองหมดทุกอย่างเลยเนี่ยของเขา เต็มร้านเลยแหละ แต่ป้าสวก็ไม่ค่อยได้แวะมาหรอกเพราะว่าป้าสวก็ทำงานทางในเมืองก็จะ
ไกลหน่อย
มันไกลออกมาหน่อยหนึ่งส่วนมากก็จะไปร้านเล็กอีกร้านหนึ่ง
เพราะเราไม่มีรถ
แต่เรามันก็ ไม่ได้เข้ามาไงแต่ร้านนี้ของจะเยอะมากเลย มีทุกสิ่งทุกอย่างให้จับจ่ายใช้สอยสำหรับของไทย
นี่ มันเทศนี่
อย่าง
อันนี้
มะพร้าวอันนี้มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว พริกดูสิสาวใจสวยมากเลย
จ้ะ
พริกสวยมากเลยอ่ะ
นี่ฝั่งข้างหลัง
อันนั้นอะไรขนมกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายเหรอกุ้ยช่าย
ใช่ใช่
อันนี้แผ่นเมี่ยง
ปอเปี๊ยะอันนี้
แผ่นเมี่ยงแผ่นปอเปี๊ยะมีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยอันนี้ก็คืออะไรมันอันนี้มันเทศ
มันเทศ นะโมตัสสะ
มันเทศน้ำโมตัสสะอันนี้มันม่วง อันนี้มันอะไรวะใจเขาเรียกอะไรวะ
ไหน มัน5 นาทีมันสำปะหลัง
เออมันสำปะหลังว้ายดูดิสอพอลืมบ้าชิบหายเลยดัดจริตจะไม่มีอ่ะเนี่ยเอานี่อันนี้
5 นาทีหรือสำปะหลัง
พริก เนี่ยเป็นผักกาดอันนี้เป็นของแห้งต่างๆพวกเส้นหมี่เส้นอะไรหน่อไม้
ของอาหารกระป๋องอันนี้
น้ำยะนางแช่กระป๋องอาหารกระป๋องจะมีทุกอย่างใช่ไหมสาวใจ
พวกอาหารกระป๋อง อ่า
อันนี้หมี่ไข่ใช่ไหมสาวใจ
ใช่แล้วมั้ง
ใช่หมี่ไข่อันเนี้ยลูกค่อยชอบกินเอาไปห่อหนึ่งเจ๊เอาห่อหนึ่ง
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ เดี๋ยวค่อยเอา ผัดเนี่ยหน่อไม้ดองก็มีนะ
ฮะ
หน่อไม้ดอง
นี่ พวกเส้นต่างๆอันเนี้ยพวกสาวกเส้นทั้งหลายที่เนี่ยเขาเส้นเพียบเลย จะเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นน้อยเส้นสารพัดเส้นเนี่ยจะเอาเส้นอะไรเขามีหมดเลยถ้าใครเป็นสาวกเส้นนะเนี่ยที่เนี่ยไม่ผิดหวังเลยแหละ
เห็ดเผาะก็มีนะ
เพราะว่า มีพร้อมแล้วก็เครื่องกระป๋อง มีพร้อมใบเมี่ยงใบอะไร แป้งต่างๆที่ใช้ทำขนม มีหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมีให้จับจ่ายใช้สอยอยู่เมืองนอกก็จริงแต่ว่าเขาก็มีร้านไทย ที่ว่าขายของสะดวกสบาย มีหมดทุกอย่างเลย
กวนอิม ซื้อครีมกวนอิมไปทาเนี่ยมั้ง
สาวใจหน้าดำเหรอจะทากวนอิมอ่ะไหนดูโอ้โหกวนอิมซองเท่าไหร่
ใช่ 2.50 บาทเอง
2 บาทเท่าไหร่มีอันนี้มีของพวกสบู่อะไรขายด้วยนะเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนมากจะเป็นไอของกินของใช้
เป็นเน็ต
ของใช้จะน้อยหน่อยแต่ว่าของกินอ่ะจะเยอะมีทุกอย่างเลย มีไม้แม้กระทั่งไม้เสียบลูกชิ้นอ่ะคิดดูดิ ไม้เสียบลูกชิ้นก็มีอันนี้เป็นพวกกาแฟต่างๆกาแฟพวกขิงพวกอะไรฟิตเนส อันนี้สาวสาย healthy อะไรพวกนี้ก็จะเป็นพวกฟิตเนสอะไรพวกนี้แหละ งามละหงอะไรพวกนี้ก็จะได้สวยกัน อันนี้คืออะไรสาวใจ
ไหน
ขนม
ขนม
กรอบเกลียวเคี้ยวอร่อย
สาหร่ายทะเล
สาหร่ายทะเลกรอบเกลียวเคี้ยวอร่อยก็มีนี่อันนี้มีป๊อกกี้ป๊อกกี้
นี่
ป๊อกกี้ป๊อกกี้คอฟฟี่เมดก็มีนะจ๊ะเนี่ยเซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้ ขนมไทยๆเรานี่แหละ
ขนมไทยๆใช่ไหมสาวใจ
ใช่
อันนี้เป็นอะไรเฮดูบอยกาแฟเป็นขวดยังมีเลยกาแฟที่ชงแล้วอะไรน่ะใช่ไหม
ไหนอะเนี่ยเหรอ
นั่นไงข้างล่างกาแฟปะ กาแฟใช่ไหม
PS
กาแฟไงกาแฟที่เขาชงแล้วเราก็ไปใส่น้ำแข็งก็กินได้เลย
กาแฟสำเร็จอ๋อ
กาแฟสำเร็จ coffee อะไรเงี้ยอันนี้เป็นคือ
อันนี้ใบนี่มะตูม
มะตูมน้ำมะตูมเหรอ
ใช่อันนี้อะไรเนี่ย
นะเครื่องกระป๋อง
อันนี้
เครื่องกระป๋องมีเครื่องกระป๋องเครื่องกระป๋อง
อันนี้ใส่น้ำแข็ง อันนี้น้ำมะตูม
เครื่องกระป๋องมีนมมีอะไรทุกอย่างเลยอันนี้น้ำตาลปี๊บมั้งเนี่ยสาวใจใช่ไหม
นี่อะไร ฮะ
ตาลปี๊บ อันนี้เป็นผงขนมปังกรอบ เนี่ยละจ้า
อันนี้กลิ่นสับปะรด
อันนี้ละจ้า อันนี้ละจ้าอันนี้ละจ้า
กลิ่นสับปะรด อันนี้กลิ่น
อันนี้ละจ้า อันนี้เป็นเฮดูบอย
ครีมโซดา
ครีมโซดา
อันนี้ครีม อันนี้อะไร สละ
สละสีแดง
ต้อง
แป้งจ้ะ ไหนดูพวกซอสที่พวกซอสอันนั้นก็มีอะไรบ้างพวกซอสสาวใจ อันนี้เป็นอะไรขนมนม
ขนม
นมหมูหยองหมูหยองอันนี้ปลากรอบหมูหยองพวกอะไรมะม่วงกวน
หมูหยอง
อันนั้นแหละขนมข้าวแตน
นี่
ข้าวแตนอันนี้ขนมข้าวแตนเป็นขนมกรุบกรอบ
ข้าวแตน
กรุบกรอบกรอบเกลียวเคี้ยวอร่อย
แหมเดินรอบนึงยังไม่หมดเลยยังรีวิวไม่หมดเลย
กรอบเกลียวเคี้ยวอร่อย ใช่รอบนึงยังเดินไม่หมดเลยคิดดูอ่ะ
เจ๊ทำ2คลิปแล้ว
จ้ะ อันนี้เป็นเครื่องแกงต่างๆเยอะแยะเลย ซอสอันนี้พวกซอสพวกเครื่องแกงเครื่องแกงเครื่องแกงอะไรนะเครื่องแกงอันนี้บอกเลยนะเครื่องแกงของโลโบเนี่ยยี่ห้อโลโบเนี่ยอร่อย
น้ำเงี้ยวแกงฮังเล อร่อยแซ่บเวอร์
อร่อยเพราะว่าลองกินแล้วของหลายๆยี่ห้อแต่ว่าโลโบเนี่ยใช้ได้เลยจะเป็นแกงส้มแกงเขียวหวานแกง ต้มข่าอะไรเนี่ยของโลโบเขาอร่อยนะเนี่ย
โอ้ย
ใครสนใจลองไปทำกินเลยโลโบโลโบโลโบ
โลโบโลโบ
โลโบโลโบ โลโบ
อันนี้เครื่องปรุงรส
ใช่ ใช่เครื่องปรุงรสต่างๆสาวใจ เครื่องปรุงรสมีอะไรมั่งรสไก่รสหมู
อันนี้รสไก่
ใช่รสไก่รสหมูรสคนอ อันนี้เป็นพวกซอสต่างๆ
ต้องผัดแกงทอด
สารพัดซอสซอสหอยนางรม น้ำปูน้ำปลาน้ำพริกกะปิ มีหมดเลย อันนี้เป็นพวกซีอิ๊วต่างๆมีหมดเลยค่ะ เม็ดเลยค่ะอะไรก็เม็ดเลยค่ะสาวใจ
ปรูน้ำปลา
โอเคสาวใจจบไปยัง
จบ
โอเคไม่มีแล้วนะคะวันนี้ให้ดูแค่นี้จ้าทั้งตลาดนัดแล้วก็ร้านไทยขายของไทยร้านของขายของไทยของคุณคิดไทยไทยบายคุณคิดจ้าวันนี้รีวิวแค่นี้นะไปก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวใคร เดี๋ยวใครอยาก ดูอะไรใหม่ก็
จ้า
คอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างคลิป
จ้าใครมีอะไรอยู่ที่ประเทศอะไรมาคอมเมนต์กันได้นะรีวิวร้านของไทยมาให้ดูบ้างมาแชร์กันดูว่ามีอะไรบ้างประเทศไหนจะได้รู้ว่าคนไทยอยู่แต่ละมุมโลกมีอะไร
ประเทศ แชร์
บ้างอะไรอย่างนี้นะโอเคแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อกด sub กดแชร์กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เด้อสวไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า
You'd be better with somebody like me who was.